วันนี้มาเดินแบบ ยังไงบ้างตัวเราเองชื่นชอบจีนอยู่แล้วไหม
ใช่ครับเป็นแฟนกางเกงยีนอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วประมาณ 80% ของตู้เสื้อผ้าโอเป็นกางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยครับวันนี้ก็เหมือนเมื่อ3 ปีที่แล้วก็เคยมาที่เหมือนเป็นวันแบบครบรอบอีกวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อย่างตัวเราเองชอบนี่มีตัวที่ห่วงที่แบบที่ราคาสูงอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก
ก็มีครับตัวที่ราคาสูงก็มีตั้งแต่ราคาเป็นหลักหมื่นจนถึงหลักพันหลักร้อยอะไรอย่างงี้ก็มีครับแล้วก็เป็นตัวที่ห่วงที่สุดก็คือไม่ค่อยได้ซัก ใช่
ห้ามซัก
ห้ามซักใช่
อย่างวันนี้มีถูกใจบ้างไหมคะ
มีถูกใจตัวนี้
มาหลายแบรนด์เลย
ตัวที่ใส่อยู่ครับของ Lee Cooper น่ารักเพราะว่ามันมีแบบว่ามี2 layer มีของสีมันทำให้ดูน่ารักขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือใส่แล้วไม่คืนแล้วนะเอากลับเลย
เขาให้ไปเลยเขาบอกว่าใส่ไปเลยเพราะว่าไม่มีใครกล้าใส่เพราะว่าเราใส่ไปแล้ว
งั้นฝากเชิญชวนหน่อยจ้า
ก็สามารถมาเดินได้นะครับที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับผมแล้วก็มีแบรนด์อีกเยอะแยะมากมายเลยสามารถมาเลือกซื้อได้นะครับผมตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นเยอะๆจากดีๆจาก Lee Cooper อีกด้วยครับผม
พวกพี่เห็นบอกว่าโอ้ไปมูมากับเพื่อน
ใช่ครับ
การเป็นไงบ้างครับ
ก็
ไปขึ้นถ้ำนาคามาก่อน
ใช่จริงๆแล้วอ่ะจริงๆพอหลังจากขึ้นถ้ำนั้นอ่ะ ก็คือลงมาปุ๊บป่วยเลย
ทำไมอ่ะ
เข้าโรงพยาบาลเลย คือเหมือนกับโอเป็นโรคกระเพาะทีเนี้ยหมายถึงว่า เรา บินไปที่นครพนมใช่ไหมครับประมาณ6:30แล้วเรากินข้าวเย็นอีกทีนึงอ่ะก็คือทุ่มหนึ่งเลยระหว่างกลางวันเราไม่ได้กินแล้วเราเป็นคนที่แบบ sensitive อะไรอย่างเงี้ยเรื่องแบบว่าเรื่องกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยมีปัญหาพอกลับมาปุ๊บหมอก็บอกว่าแบบ ทำไมไข้ขึ้นก็ตรวจโควิดตรวจไข้หวัดใหญ่ตรวจไข้เลือดออกไม่มีเลยสุดท้ายแล้วเป็นเหมือนไวรัสลงกระเพาะแล้วก็สุดท้ายก็เหมือนนอนได้คืนหนึ่งตอนเช้าปุ๊บก็ต้องตื่นไปถ่ายงานกับพีพี ใช่ครับประมาณนั้นแล้วกลับมาปุ๊บก็ admit ต่ออีกทีหนึ่ง
อันนี้ไปครั้งแรกป่ะหรือว่าเคยไปก่อนนะ
ไปครั้งแรก ไปใช่ครับไปครั้งแรกครับ
ก็เลยอัดถ่ายมาให้เป็นฝากแฟน
ใช่ก็เหมือนแบบว่าจะถ่ายมาให้ทุกคนได้ดูว่า มันจะมีการเตรียมตัวจะไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยเวลาเราจะเดินขึ้นถ้ำนาคามันลำบากอะไรยังไงไหมหรือว่ามันแบบว่าระยะทางวูดในการเดินมันเป็นยังไงอะไร
แต่เราก็เก่งเนาะขึ้นเครื่องแล้วก็ไปถึงเขาแล้วก็
ใช่ใช่ใช่ไปถึงปุ๊บเลย
รีบออกมาให้ถึง5 โมงเย็น
ใช่เหรอครับ
ใช่อย่างที่เขาบอกไง
อ๋อใช่คือเราไปถึงปุ๊บแล้วเราก็นั่งรถจากนครพนม
ไปขึ้นช่วงบ่ายต้องรีบ
ใช่ใช่ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะลงมาไม่ได้ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับพอเราไปมู
กลับมาแล้วเห็นได้แบบได้อะไรบ้างไหมคะ
นอกจากป่วยแล้วเรื่องเงินเรื่องงาน
จริงๆวันคือโอบอะครับหมายถึงว่าโอบก็เป็นคนที่เป็นคนกลางๆเนาะหมายถึงว่าคือพอเขาไปเราก็อยากจะลองไปทำบุญตามที่ทุกคนได้ลองไปทำกันดูสุดท้ายแล้วอะเราไม่ได้แบบ เราไม่ได้หวังว่ามันจะเกิดขึ้นขนาดนั้นคือเรารู้สึกว่าพอหวังเยอะมันจะกลายเป็นการคาดหวังแล้วถ้ามันไม่ได้เราจะเสียใจอะไรอย่างเงี้ย
ความสบายใจ
ใช่เอาความสบายใจของคนส่วนใหญ่แต่ว่า มีคนในทริปถูกหวยนะครับ2 คน
แต่เราก็เชื่อนะพี่เห็นว่าเราเอากระเป๋าตังค์ไปใส่ตามที่เขาบอกทุกอย่าง
คือ ใช่ อะไรเรา
เขาทำเราก็ทำหมด
อะไรที่เขาทำเราก็ทำหมด คือตอนแรกครับก่อนขึ้นไปครับมีคนไป เราไปไหว้ศาลปู่อือลือใช่ไหมครับแล้วก็มีรุ่นน้องอ่ะซื้อลอตเตอรี่ตรงข้างหน้าศาลเลยเสร็จปุ๊บพอขึ้นถ้ำนาคาปุ๊บลงมาปุ๊บถูกเลย 4,000
เออใช่ ผมก็ซื้อเหมือนกัน
โอมไปซื้อแต่ไม่ถูก ใช่
แล้วทำไมไม่ชวนเขาไปด้วย
มะปางเหรอครับมะปางไปแข่งรถ
อ๋อ
ใช่ครับผมขยันแข่งเหลือเกินใช่ครับผม
ก็เลยอดเลย เป็นไงบ้างครับช่วงนี้ความรักเห็นลงรูป กัน
ก็โอเคนะครับหมายถึงว่าช่วงนี้อาจจะมีเวลาโอกาสได้เจอกันน้อยหน่อยเพราะว่าแบบว่าเราตัวติดถ่ายงานอะไรอย่างงี้ใช่ครับจันทร์อังคารพุธถ่ายซีรีส์พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์โอบถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะน้องเขานับวันที่ขออนุญาตถามถึงเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
เกิดอะไรขึ้น
เออแบบเขาขึ้นบอกว่าจะไปต่อไง
แซวเล่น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 ไม่มีอะไรเพราะว่ามันเป็นวันครบรอบอะไรอย่างเงี้ยครับในทุกๆเดือนอะไรอย่างเงี้ย
เก๋น้องนับวันด้วยนับเป็นวันเลยเหรอ
มันแค่คูณคูณคูณกันไปเรื่อยๆ
อ๋อเหรอ
365 วันคูณประมาณ5วันไอ้5 ปีอะไรอย่างเงี้ย
เออพี่ถามเขาว่าทำไมเขาแกยังอยากไปต่อกับเขาไหมทำไมถึงพูดอย่างนี้
เขากวนประสาทเฉยๆครับใช่เขาเล่นเกมจิตวิทยา
อ๋อ อ๋อไม่ได้เป็นไม่ได้อะไรอย่างนี้
ใช่ ไม่มีไม่มีไม่มีแล้วก็ไม่มีการเสี้ยมเลยทั้งนั้นไม่มีไม่มีอย่าเสี้ยมอย่าเสี้ยมไม่มีไม่มี
ไม่ได้ใช่แต่ว่าเราไม่กวนใส่เขาไปต่อ
โอ้ก็กวนนะคือโอ้ก็ไปเม้นต่อนะว่าก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมนะ ใช่
เออแต่เขาทำตัวดีตลอดเนาะ
ใช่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 ครับ
ช่วงนี้มีเราเจอกันบ่อย
ก็มีเวลาเจอกันไม่บ่อยแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรครับก็พยายามจะมีอยู่แบบชั่วโมงนึงอะไรเงี้ยก็โอเคกินข้าวแล้วก็แยกย้ายไปทำงานอะไรเงี้ยจะได้ไม่กระทบงานของทั้งสองฝ่าย
แล้วเห็นเราก็บ่นว่าช่วงนี้เขาแข่งรถบ่อยมาก
บ่อยมากบ่อยมากอาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งแข่งมาแต่ว่าไม่เป็นไรโอไปเที่ยวกับเพื่อนที่เขาใหญ่อะไรเงี้ย
เออ
โอก็เลยแบบว่าชิลๆครับผม
เขาบอกเขาดูเป็นสายลุ้น
ไม่ดูผมไม่เคยดูใครเลย ผมไม่เคยแกล้งใครด้วยผมเป็นคนดีตลอดใช่ครับใช่ใช่ใช่
เป็นห่วงเป็นห่วง
พอแข่งบ่อยๆมันเป็นห่วงไหมคะแบบว่า
ไม่เป็นห่วงหรอกครับคือเหมือนเขาบอกแล้วว่ามันมี safety อะไรเยอะแยะมากมายแล้วเวลาแบบว่าที่ผ่านมา2 สนามที่ผ่านมาคือหมุนรถแบบว่าขับรถแล้วรถหมุนอะแล้วก็คือแบบหมุนเลยเหมือน drift อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วเหมือนกับว่ามันมี safety มันมี system ที่ทีมเขาดูแลดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ก็ยังแข่งต่อเนาะ
เขาแข่งต่อจนถึงปีหน้า
Welcome to Star Society.